นะลูกค้า ทักทายจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เบอร์โทรร้านอยู่ที่ป้ายร้านเลยนะคะลูกค้าส่วน3ล้อ2ที่นั่งนะคะ รถน้ำมันนะคะลูกค้ารถน้ำมันรถตรงนี้เป็นรถน้ำมันนะคะรถน้ำมันจะเป็นดาวขั้นต่ำ 20,000 และ 30,000 ลูกค้าหลายท่านบอกว่าทำไมดาวแพงจังเลยนะคะมันรถมันผ่อนบัตรประชาชนนะลูกค้าไม่ได้เช็คเครดิตค่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีเงินดาว 20,000 30,000 ส่วนใหญ่จะหรือว่าจะซื้อสด3งวดก็ได้นะคะผ่อน3เดือนนะคะก็คือสดเป็นสด3งวดก็ได้สำหรับดราก้อนนะคะส่วน NKT ปีหน้าน่าจะทำผ่อนได้แล้วนะคะปีหน้าพร้อมทำผ่อนแล้วค่ะ ผ่อนกับร้านเลยนะคะปีหน้าเดี๋ยวจะทำให้ ปีนี้ยังทำไม่ได้ ปีนี้ยังทำไม่ได้ ปีนี้ยัง ทีมงานยังไม่พร้อม รถน้ำมันโอเคค่ะมันขับง่ายนะคะแต่ว่ามันเป็นรถมัน เขาเรียกมันมี2ประเภทนะคะลูกค้ารถไฟฟ้าจะเป็นกลุ่มเบาๆขับง่ายๆนะขับชิลๆขับเล่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่รถน้ำมันเป็นรถที่ทำมาหากินจริงๆเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวแบตหมดนะคะไปตรงไหนก็ได้แบตน้ำมันไม่เติมน้ำมันนะคะไปเติมตรงไหนก็ได้นะคะและจะมีแบบว่า จากบ้านไปทุ่งนาจากบ้านไปสวนไปไร่อะไรอย่างนี้นะรถบรรทุก บรรทุกพารายังไงครับ ราคาใช่ไหมคะ พี่ที่ถามว่ารถบรรทุกพาราเนี่ยหมายถึงราคาเนาะเริ่มต้น 65,000 ค่ะเริ่มต้น 65,000 ร้านอยู่แถวไหนคะอำเภอบ้านบึงค่ะอำเภอบ้านบึงนะดินแดนขนมจีนนะนี่เดี๋ยว ดูป้ายอำเภอเขา ป้ายประตูเขา บ้านบึงสะอาดสดชื่นนะคนน้ำหมื่นกินเจประเพณีวิ่งควายเซนเซไทยศักดิ์สิทธิ์เรือที่อาทิตย์ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะที่มาเชงเม้งแถวบ้านบึงนะคะแถวชลบุรีนะจะมาแถวบ้านบึงนี่แหละฮวงซุยฮวงซุยภูเขาลูกนั้นจะมีแต่ฮวงซุยทั้งนั้นเลยนะคะคือเพราะฉะนั้น บ้านบึงนะคะจะแบบก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงก็อร่อยค่ะแล้วก็ส่วนเอาใหม่นะคะรถบรรทุกนะคะราคานะคะ จะไปรีวิวอำเภอบ้านบึงแล้วตัวรถน้ำมันนะลูกค้าที่อยู่ด้านนอกนะคะตัวดากอนนะคะตัวนั้นจะเป็นตัวใหญ่เป็น200 ซีซีส่วน NKT 200 ซีซีเหลือหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า เขาเอาเข้ามาน้อยนะคะเขาจะไม่เน้นทำ150 ซีซีมากกว่าสำหรับ NKT นะคะ NKT ตัว150 ซีซีคือตัวนี้ค่ะตัวสีแดงคันนี้นะคะราคา 85,000 ราคาจะถูกกว่าราคาจะแพงกว่าดากอน 2,000 แต่ว่าแถมยางอะไหล่แล้วก็เป็นเพลากลางค่ะตัวดากอนจะเป็นเพลาข้างแต่ว่าเวลาขับความรู้สึกไม่เหมือนกันเพราะว่าตัว NKT เขาจะเป็นรถคาร์ทเขาทำรถคาร์ทอย่างเดียวแต่ตัวดากอนจะมีทั้งมีคาร์ทออโต้คาร์ทเลือกได้เลยถือว่าเขาทำมา support หลายอย่างเพราะฉะนั้น อยู่ที่การใช้งานลูกค้าว่าจะใช้ประมาณไหนถ้าลูกค้าไปวิ่งแถวแถวบ้านตามชุมชน125นะคะกระบะประมาณนี้ก็ได้ค่ะไว้ใส่อะไรก็ได้เพราะบางคนก็เอาไปทำเป็น ถ้าซื้อมีค่าส่งไหมคะ ถ้าปกติแล้วรัศมี 300-400 กิโลเอาจากภาคกลางนะคะเอาจากกรุงเทพปริมณฑลออกไปไม่เกิน400 กิโลถ้าเป็นภาคอีสานนะคะ ถ้าไม่เกินขอนแก่น มหาสารคาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะรัศมีเนี้ยยังส่งฟรีอยู่ค่ะแต่ถ้ามันไกลขึ้นไปอย่างอุบลราชธานีนะคะอุดรหนองคายอะไรอาจจะมีค่าส่งเพิ่ม 1,000 2,000 ถ้าเป็นรถน้ำมันนะคะแต่ถ้าระยะใกล้ส่วนใหญ่เราทำส่งฟรีแต่ถ้าเราได้ค่าขนส่งถูกลูกค้าก็อาจจะไม่ได้จ่ายเลยค่ะก็อยู่ที่รอบของเขาเพราะว่ารถที่เราใช้ส่งนะคะเป็นรถร่วมนะคะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะได้ราคารถราคาเท่าไหร่มาอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ที่พิกัดลูกค้าอยู่ค่ะว่าให้ไปส่งที่ไหนส่วนใหญ่ส่งฟรีค่ะแต่ถ้าไกลมากก็อาจจะเพิ่ม 1,000 2,000 ไม่ได้เยอะค่ะไม่ได้เยอะมากอย่างอำเภอคำชะอีมุกดาหารก็เพิ่มค่าส่งมา 2,000 ตอนนั้นเพิ่มมา 2,000 ค่ะอำเภอคำชะอีมุกดาหารนะคะที่เคยส่งไปนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามอำเภอบ้านโลตัสอำเภอบ้านบึงนะลูกค้าตรงข้ามเลยนะคะแล้วก็วัน ลูกค้าบอกว่าดูไลฟ์วันนี้นะคะทำไมร้านโล่งๆนะพรุ่งนี้มาวันพุธมีตลาดนัดนะ วันพุธกับวันอาทิตย์หน้าร้านจะเป็นร้านตลาดกับข้าวหน้าร้านเต็มหมดเลยค่ะรถน้ำมันจะไม่ได้ออกมาโชว์หน้าร้านนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่ามีรถให้ดูอยู่นะคะดูไปดูหลังร้านนะคะหน้าร้านก็ไม่มีพาไปดูที่รถหน่อยนะครับได้เลยค่ะ ขณะที่แดดยังบดอยู่ <laughs> แดดไม่มีอันนี้คือเที่ยงดูสามล้อไฟฟ้าหน่อยนะคะได้เลยค่ะตัว125นะคะ125 ซีซีอันนี้เราเตรียมแต่งนะคะแต่งเป็นรถขายของนะคะคือรถขายของถ้าแต่งเสร็จจะเป็นรถพุ่มพวงทันที แล้วรถพุ่มพวงคันนี้นะเราจะทำเป็นรถพุ่มพวงขายกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะขายจริงๆนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปจอดหน้าโรงเรียน อันนี้คือเป็นรถมอไซค์นะคะเป็นรถสตาร์ทระบบมอไซค์เราเลยนะคะอันนี้เป็น125 ซีซีของNKT นะคะลูกค้าเปิดกุญแจนะคะ โอ้นี่รถใหม่เสียงนุ่มเสียงนุ่ม เป็นระบบมอไซค์นะคะมอไซค์เวฟเราธรรมดานี่แหละคือเวฟ125เป็นสเปคนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอารมณ์แบบว่าอันนี้เสียงนุ่มมากเพราะรถเพิ่งมาจากโรงงานคือด้วยความที่ว่านะทุกคนเวลาเราใช้รถนะคะ ถ้าเราอารมณ์คนใช้ซาเล้งนะคนใช้ซาเล้งมันกินข้างแต่อันนี้คือมันเป็นพ่วงข้างหลังนะคะก็จะขับง่ายค่ะอันนี้ค่อนข้างจะขับง่ายเลยราคานะคะ ราคา 65,000 แต่แต่งหลังคาพร้อมขายของเลย 69,000 วันนี้สีเขียวกำลังมาอีกนะคะสีเขียวโรงงาน กำลังเบิกมาจากโรงงานสีเขียวกำลังจะมาแต่งหลังคาให้พร้อมแล้วนะคะส่วนแล้วก็ตัว150 ซีซีนะคะตัวนี้ คันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมียางอะไหล่แถมแล้วก็เป็นเพลากลาง นี่นะคะแต่ถ้ารุ่นอื่นนอกนั้นจะเป็นเพลาข้างหมดเลยนะคะตัว NKT 100 200 cc กับ150 cc เขาจะเป็นเพลากลางทั้งหมดเลยค่ะส่วนตัวนี้ก็คือ 65,000 ที่จริง6ตัว125ของ NKT กับ Dragon นะคะไซส์กระบะเท่ากันนะแต่ด้วยสีนะคะสีมันทำให้รู้สึกว่าคันนั้นดูเล็กแต่ที่จริงมันไซส์เดียวกันเลยนะเบอร์เดียวกันส่วนตัวนี้150 cc 83,000 บาทค่ะเป็นตัว150 cc ของ Dragon นะคะเป็นออโต้คลัตช์นะขับเหมือนมอไซค์ผู้หญิงเราธรรมดานะคะถ้ารถคลัตช์ก็ขับรถมอไซค์แบบผู้ชายนะขับไม่ยากค่ะใครที่บอกว่า อยากจะไปเปิดร้านขายของที่แบบว่าทุกวันนี้มันไม่สามารถเอาตามเศรษฐกิจบ้านเรานะถ้าเกิดหาทำเลดีๆได้นะคะขับไปจอดแล้วก็จอดขายนะคะแล้วก็ขายกับข้าวนะคะเพราะตอนเช้าเราจะมีรถ food truck ที่มาขายอาหารกะเพรา25 บาทอยู่ใกล้ๆร้านเราอยู่นะคะตอนเช้านะคะ อันนี้ถ้าเราไปทำรถขายกับข้าวที่แบบ20จะไปขายขายอะไรนะ ข้าว10 บาทอย่างเงี้ยนะไปขายตามราคาเขาขาย25เราไปขาย10 บาท คือต้องไปทำนามาขายเอง เอา เมื่อกี้ใครบอกให้ดู3ล้อ3ล้อไฟฟ้านะคะ3ล้อไฟฟ้านะคะจะอยู่สีเหลืองสีเทานะคะสีเหลืองสีเทาฝั่งข้างในนี้โซนในทั้งหมดข้างในทั้งหมดนะคะจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะส่วน3ล้อไฟฟ้านะคะตัวนี้ 18,900 นะคะเป็นเบาะสไลด์เลื่อนสไลด์เบาะได้นะ 18,900 บาทค่ะแล้วก็นี่นะคะ 18,900 บาทจะมีเขียวมีน้ำเงินค่ะมีส้มนะคะเรามีแดงนะคะ นี่นะคะ ราคา 18,900 บาทค่ะรวมส่งแล้วทั่วประเทศนะคะแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางได้นะคะรถถึงบ้านก่อนค่อยจ่ายตังค่ะลูกค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะรถถึงบ้านก่อนค่อยจ่ายตังค่ะ 18,900 บาทรวมส่งแล้วนะคะ 18,900 บาทรวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ 17,900 บาทค่ะตัว 17,900 คือตัวนี้ค่ะจะมีสีม่วงนะคะมีเหลืองมีเขียวนะคะ 17,900 นะคะ ปักใส่แบตเตอรี่ไปทุกคันเลยก็ได้นะไอตัวสีเนี่ยสีหรือว่าคือพ่อได้เอาออกไปโชว์เลยเหรอ
นะครับตัวนี้
เอาออกไปโชว์หน้าร้านหน่อยเอาไปไว้มุมนั้น
เพื่อนไปเอาแบตอยู่ครับ
เอารถออกโชว์อย่างเดียวก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้โชว์หน้าร้านเนี่ยมันก็เวลาไลฟ์มันเดินไม่เจอ เดี๋ยวคนไม่ถาม ตัว ไปไหนต่อ ตัวสี่ล้อไฟฟ้านะอยู่ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูสี่ล้อ สี่ล้อไฟฟ้านะลูกค้าจะเป็นมีอะไรเปลี่ยน เวลาซ่อมไหมคะรถที่ร้านนะลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ได้ในประเทศไทยนะหลังการขายนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ใกล้ร้านนะคะช่างที่จะดูแลเบื้องต้นได้คือช่างไฟนะคะช่างไฟทั่วไปนี่แหละช่างไฟบ้านเราเนี่ยพวกหลอดไฟบ้านเรานี่นะคะเขาดูงานสายไฟเบื้องต้นได้เพราะว่ารถมันไม่มีอะไหล่ซับซ้อนนะคะมันเป็นอะไหล่ที่มันมีระบบอยู่แค่ไม่กี่จุดนะคะที่เราต้องเช็คนะคะ อันนี้คือกล่องควบคุมค่ะอันนี้คือกล่องควบคุมล่าสุดที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะลูกค้าก็มีปัญหาเรื่องมอเตอร์แล้วก็กล่องควบคุมนะคะกล่องควบคุมลูกค้า กล่องควบคุมลูกค้าช็อตนะคะเคสนั้นก็คือลูกกล่องควบคุมลูกค้าช็อตลูกค้าก็ซื้อกล่องควบคุมนะคะถ้ามอเตอร์เสียมอเตอร์เราประกัน1 ปีอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ถ้ามอเตอร์ไม่ได้ช็อตจากน้ำนะคะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะโดยที่เราจะส่งอะไหล่ไปให้ลูกค้านะคะแล้วลูกค้าก็ให้ช่างเปลี่ยนถอดไม่ยาก